อ่ะมิโล
แอ
เอเอล่ะเพิ่นฟังนำพ่อเพิ่น หลานข่อยพ่อเพิ่นอั่นสอนภาษาอ่านหนังสือนิทานให้ฟังเพิ่นแอ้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 อยู่ บ้านตรงข้ามบ่มีคนมาอยู่เลย
นะ อะไรนะ
นี่นี่บ้านตรงข้ามที่เพิ่นขายบ่ทันมีคนมาอยู่เลยเนาะ
ยังบ่มีคนเยบู
บ่ทันเยบูดบ่ทันมีคน อ้าว ใส่หอยแมงภู่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะต้มเส้นมาม่าเกาหลีแม่นบ่
ใช่มาม่าเกาหลีรามยอนมันจะบ่เผ็ดเขาเอาแบบบ่เผ็ด
เอาแม่เรามักเผ็ดแหม
เผ็ดอิหยังเขากินซีฟู้ดมันก็เผ็ดแล้วไง
แต่ว่าเผ็ดปานกลาง
บ่อันนี้อันนั้น
นี่ค่ะวิธีนึ่งนะจ๊ะ
อันอันนั้นบ่
เอาผักอันพริซิเลียเนาะลูกเนาะห้องห้องก้นเนาะ
เออ อ๋อ
มีหอย หอยใหญ่หอยยักษ์หอยแมงภู่นิวซีแลนด์
โคตร โคตรหอย
หอยพี่น้องโคตรหอยโคตรของโคตรหอยเบิ่ง อู้ก็สิใหญ่หลายเขาก็ บ่กล้ากินดอกเว้ยถ้าสิใหญ่ปานนี้ <laughs> ใหญ่
บ่มันบ่แปลกหรอกที่เพิ่นขายแพงเนาะ
แต่ก็บ่แพงนะเจ็ดสิบเก้าโคตรเองอีกา
โล เจ็ดสิบเก้าอะไรเก้าสิบ
แปดเก้าเอ้า
ไม่ใช่เก้าสิบสี่
เอาอยู่ร้านอีกานั่นบ่แพงอยู่นะ
อืม ก็สร้าง
ก็แต่ก็บ่แพงดอกหรอวะ
ปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง
หอยใหญ่ กินผู้เดียวกินบ่หมดเด้นี่
เออปีหนึ่งกินเทื่อหนึ่งบ่ค่อยกินดู๋เพราะว่ามันมันบ่แซ่บเว้ยมันค่ะมันบ่มีหมู่กิน
มันต้องกินหลายๆคนถ้าบ่พินมากคือสิแซ่บ
อืมแม่นแย่งๆกัน มันจั่งแซ่บ
จิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวสิถามป้าพินอยู่ว่าป้าพิน สิมาตอนใด
แม่เพิ่นขายแน่น
เอาเครื่องกาแฟปีเตอร์อันนั้นเสียบ่บ่
มันพัง
เออหลงถามป้าพินว่าข้าวไอ้แน่นสิวีซ่าผ่านบ่
ห่วย
ถอยพอถอยไม่ใหญ่อั่นคริสตินเราก็อั่น ถ่ายแต่อันนี้ลูกบ่เห็นบ่ได้ถ่ายคนดอก
ก็เพิ่นเพิ่นโทรสงสัยอันนี้เพิ่นโทรมา
ต้นดอกอันลิ้น ลิ้น ลิ้นลิ้นแม่ย่าเด้
มึงเนี่ยมั้ง
อ่าอิหยังก็ล่ะอ่าสแวร์ทุ่ง ทุ่งอะสแวร์หมู
สแวร์หมูทุ่ง
สแวร์หมูทุ่งสแวร์หมูสแวร์หมูทุ่งลิ้นแม่ย่า ผู้ใดอยู่เรือนนำกันกับย่าเอาไปตั้งไว้
เป็นหยัง
เอา
บ่ถือก็ไม่ยาก
เรือนข่อย เรือนแม่กับพ่อใหญ่มีของงามๆบ่ได้เนาะโบเนาะ
โอ๊ยแม่ พวกแม่ส่งให้คักของเราเด็กหน่อยก็บ่มีแมวก็บ่มีจักเฮ็ดอีหยัง
เออ
หวานแน่เลย อุ๊ย เขาว่า มันมีอันนี้อยู่นะ แป๊บนึง
โอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเตรียม เตรียมปรุงน้ำจิ้มจ้ะ
อะไรแล้วมีโล
ลูกหลานข่อยห้อง
เนี่ย อ๋อเพิ่นเว้ากับน้องมั้ง สงสัยมีน้องสิมาหาบ่
เอ้าก็ปลาหมอ ถิ่มไว้ผู้เดียวเนาะ
เขากินแบบรีบสิแห้งเด้อ
แม่กับลูกกินแบบลีกซิก ขวดใส่หยังแน่นี่ ขวดใส่น้ำมัน olive oil บ่ ขวดใส่ soya Thai soya fish oil โอ้ยต้องมีพิธีรีตองอัน บ่แม่นมันเข้าขี้เมียงแล้วบ่ จับขวดนั่นทางลงโลดเนาะพี่น้อง คือขวดเหล้าแท้อันขวดใส่ซอสใส่หยัง
อ๋อน้อง น้องน้อง
มันส่วนรวมเด้มิโล
เออย่ามเห็นคนหล่ออย่างสิคือจังเขาบอกกันสินะย่ามเขาก็ปีเตอร์นั่งกินข้าวแล้วเว้ากันเพิ่นก็
ครัวฝรั่ง
อันนี้ ว่าคนใหญ่บ่ เบิ่งแน่เหลือหอยนี่ยังหนึ่งได้อีกนี่สี่ตัว
เห็นบ่
อืม
โอ้ยหอย หนึ่งจนอันหอยใหญ่ๆจนยุบหมดอะโลดลูกชิ้นปลาหมึกมาพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ
เบบี แบกจะดูห่อหนุ่ม ลาห่อหนุ่มโพยบอยพี่ยิ้มที่ร้านเข้ามา กินกับลูกชิ้นก่อน
เห็นบ่
อุ้ย
ลูกชิ้นโตนแจวเอ้า ลูกชิ้นโตนแจวแซ่บบ่
เข้ม
โอ้ยเข้มจังได๋เลยเนาะ จ้ะ หอย หอยจ้ะหอยมากินหอยกันนะจ๊ะ หอยหวานๆฉ่ำๆจ้ะ
หอยนิวซีแลนด์
หอยแมงภู่นี่จีแดงจ้ะ
เก็บกระเพาะไปกินอันนี้ที่เห็นนะ
<laughs> มามา
เออมามาไม่เป็นไปกินอิ่มก่อนเนาะ
แม่ลูกสองแม่ลูกกินสองคน
อืม
โอ้ยหอย
อืมแซ่บกินก็หอยแซ่บกว่าโอเค
แซ่บแม่นบ่ ตะกี้ หอยตะกี้หน่วยใหญ่ยุบหมดอโลดบัดนี้ ผักเพชรซีเรียกอะ
เดี๋ยว
กินได้เด้อพี่น้องแซ่บ
อืมหอยแน่นแห้ง
แน่นๆเน้นๆแม่นบ่หมึกคือกันแม่นบ่
เนื้อแน่นมาก
หอยแมงภู่
เดี๋ยวมาเอาวันนี้ออกแล้วสั่นเอาจานมามาเอาปลาหมึกออกให้มันหมด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไร
ข้าจะถ่ายรูปอยู่นี่ละอิ่มแล้วบัดนี้ อืม หมึก
เผ็ด
หวานหวาน
โอ้พี่เต๋อก็ว่าเอาผาคุ้มให้ลูกนะได้สัว
อาหาร เห็นอาหาร
เอาลง
อ้าว แซ่บ อืม
มาม่าเกาหลี ซีฟู้ด
กินโชว์ต้องเห็นอาหาร ไม่ได้เห็นหน้าคนนะคะ รสรสยังลูกรสซีอิ๊วดำบ่
ชิคเก้นราเมนอะไรสักอย่าง
ชิคเก้นราเมน อืมแซ่บ
เผ็ด สตาร์
ตัก
อีพีเตอร์ยาลูกบ่
เผ็ดแซ่บ
ระวังท้องเด้อ